ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ แต่สร้างได้ทันกัน ไม่เสียแรงเปล่าแน่นอน แค่อย่าท้อถอยไปก่อน คนเรามักพูดว่าวาสนาแข่งกันไม่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่ได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน ได้ส่งผลถึงสมัยนี้ สิ่งนี้เป็นความเชื่อของคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ยากดีมีจน ปุถุชนสูงศักดิ์ หลายคนเมื่อกรรมไม่ดีมาส่งผล ต้องเจอเรื่องร้ายๆ เรื่องไม่ดีในชีวิต ก็มักจะบ่นว่า เพราะเราไม่ได้สร้างบุญ เพราะเราไม่มีบุญ บุญเรามันน้อย จึงเจอแต่เรื่องแบบนี้ แล้วทำไมไม่สร้างบุญกันเล่า ครูบาอาจารย์ท่านเน้นเสมอว่า บุญใหม่นั้น เกิดผลมากในชาตินี้ ภพนี้ บุญเก่าเป็นแรงเสริมเท่านั้น และอาจจะมีพลังน้อยกว่าด้วยซ้ำไป ดังตัวอย่างของคนมากมาย ที่แม้เกิดมาพิกลพิการ เกิดมาจน เกิดมาแทบจะไม่มีโอกาสรวย แต่เพราะบุญใหม่ที่เขาเพียรทำ จึงเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตตนเอง แต่เปลี่ยนชีวิตของคนรอบข้าง ทั้งทำให้พ่อแม่ ผู้มีพระคุณมีความสุข ลูกเมีย บริวารสบายขึ้น หมั่นสร้างบุญกุศลเสียเถิด ให้เป็นกองบุญ กองทุนหนุนให้เจริญรุ่งเรือง แม้ในยามคับขัน กรรมไม่ดีมาส่งผล ก็ยังมีบุญพาเราหนีให้ห่างกรรมไม่ดีได้ ทำให้เกิดเรื่องน้อยลงได้ หรือตามไม่ทัน ครูบาอาจารย์ท่านว่า วิธีสร้างบุญมีมากมายที่ไม่ได้ใช้เงิน หรือใช้เงินน้อยมาก แต่ก็ได้ผลบุญมากมายมหาศาล เพียงให้สร้างบ่อยๆตามกำลัง ด้วยพลังจิตที่บริสุทธิ์ทั้งก่อนให้ กำลังให้ และหลังให้ อมตะธรรมของครูบาอาจารย์ สมเด็จโตพรหมรังสี คงทำให้เราเข้าใจได้ไม่ยาก ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีของคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ และฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า คนเราสามารถสร้างวาสนาดีๆ ที่จะทำให้เกิดสุขได้ เป็นเรื่องของปุถุชนหรือคนสามัญ สามารถพยายามแก้ไขวาสนาที่ไม่ดี และปรับปรุงวาสนาให้เป็นไปในทางที่ดีได้ วิธีที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่เราตั้งใจทำจิตใจให้เกิดกุศลอยู่เสมอๆ จิตใจของเราเป็นไปตามที่มันเคยชิน อย่างคนที่เคยชินในการปรุงแต่งไม่ดี ไปนั่งไหน เดี๋ยวก็ไปเก็บเอาอารมณ์ที่ผ่านมา ที่เกิดจากกระทบกระทั่งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ แล้วนำมาครุ่นคิด กระทบกระทั่งตัวเอง ทำให้ไม่สบายใจ ทีนี้ถ้าเรารู้ตัว มีสติ ก็พยายามฝึกยับยั้งให้ได้ ถ้าคิดอะไรไม่ดี ก็หยุด แล้วเอาสติไปจับ คือพลิกให้ไปนึก ระลึกเอาแต่สิ่งที่ดีขึ้นมา ระลึกขึ้นมา แล้วทำให้จิตใจสบาย ปรุงแต่งในทางที่ดี ต่อไปจิตใจก็จะเคยชินแต่สิ่งที่ดีๆ พอไปนั่งที่ไหน อยู่เงียบๆ จิตก็จะสบาย นึกถึงเรื่องที่ดีๆ แล้วก็มีความสุขได้ เน้นว่าคนเรานี้สร้างความสุขได้ สร้างวาสนาให้แก่ตัวเองได้ วันนี้จึงจะขอแนะนำ 9 วิธี ในการสร้างวาสนาบารมีแบบง่ายๆ เรื่องแรกก็คือบุญที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการทำบุญกับพ่อแม่ หลายคนอาจมีพ่อแม่ที่ดี มีครอบครัวอบอุ่น แต่ตัวเองมักทำตัวไม่ดี ชอบดื้อรั้น เกเร จึงไม่ถูกกับจริตกับพ่อแม่ในบางครั้ง แต่เชื่อเถอะ พ่อแม่นั้นประเสริฐมากที่สุด ถ้าหากขณะนี้ เรามีชีวิตที่เข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ ให้เราลองมองย้อนกลับไปในช่วงที่ทำความดี ความชั่วกับพ่อแม่เยอะๆ เราก็จะเห็นเลยว่ากฎแห่งกรรมนั้น ผลมันมหาศาล การทำบุญหรือบาปกับพ่อแม่นั้น จะส่งผลอย่างรวดเร็ว พบเห็นได้ในชาตินี้ และจะยิ่งเป็นทวีคูณขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ดังนั้น จงมองความผิดของพ่อแม่ให้เล็กลง จนไม่เหลือให้เรามองเห็นได้อีก แล้วหาทางทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่และครอบครัว สำหรับครอบครัวที่มีปัญหานั้น ไม่ใช่จะจ้องมองแต่ความถูกต้อง หรือการดื้อรั้นเพียงอย่างเดียว จริงๆแล้ว ผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ฟังเด็ก ถ้าหากว่าเราเลือกเวลาที่เหมาะสม ในการเข้าหาพูดคุยกับผู้ใหญ่ ก็ย่อมจะแก้ปัญหาได้ดีกว่า ง่ายกว่า หรือจะใช้อีกวิธี คือการทำบุญ และอธิษฐานขอผลบุญ ส่งผลให้ครอบครัวอยู่กันยังมีความสุข ความเจริญ ไม่ทะเลาะกัน ให้ทำแบบนี้บ่อยๆ อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ วิธีที่สองก็คือทำทานกับการสวดมนต์ หากเราไม่มีเวลาทำบุญ เพียงซื้อบาตรสีเหลืองเล็กๆ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้ซองแทนได้ นำมาวางไว้ที่หิ้งพระ หลังสวดมนต์เสร็จทุกครั้ง ให้นำเงินอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป ดังนี้ ข้าพเจ้าขอถวายเงินบาทให้แด่พระพุทธเจ้า เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นก็นำเงินใส่บาตรหรือซอง แล้วแผ่เมตตาให้ตนเองและสรรพสัตว์ ซึ่งเมื่อพอครบเดือน ก็ให้นำเงินไปหยอดตู้ที่วัด เป็นการทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด ถือเป็นบุญกุศลที่ใหญ่มาก วิธีที่3ก็คือทำสังฆทานที่วัด เพียงซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ คิดว่าพระท่านใช้อะไรบ้าง เช่นกระดาษทิชชู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน น้ำเปล่า น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ ยาดม หนังสือพระ เหล่านี้เป็นต้น ถามว่าทำไมเราต้องทำบุญกับวัด ในทางโลกที่เรามองเห็นนั้น พระหลายรูปได้สอนให้เราทำความดี ละซึ่งกิเลส ช่วยเหลือสังคม สร้างประโยชน์มากมาย การที่เราได้ทำบุญ ทำสังฆทานกับท่านเหล่านั้น ถือว่ามีประโยชน์มาก ส่วนสำหรับผู้ที่เจอพระ ประพฤติปฏิบัติตนไม่น่าเคารพเลื่อมใส ทำให้มีอคติ ไม่น่าอยากจะทำบุญด้วย ก็คิดว่าแค่เราทำบุญ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา วิธีที่ 4 การนอนสมาธิ เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจมาก ตอนนอนก็ให้ท่อง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่อง100 ครั้ง 1,000 ครั้งไปเรื่อยๆ จนหลับ ท่องแบบเบาสบายๆ ไม่เคร่งเครียด ธรรมชาติ ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วก็จะเป็นสมาธิ เวลาตื่นมาก็จะรู้สึกเหมือนนอนเต็มอิ่ม มีความสดชื่น เพราะนอนด้วยสมาธิ พอตื่นขึ้นมา หรือช่วงออกจากสมาธิ ก็ให้แผ่เมตตาให้ตนเองแล้วก็สรรพสัตว์ เป็นการสร้างบุญที่ง่าย แต่ได้ผลมาก วิธีที่ 5 การนั่งสมาธิ โดยเฉพาะช่วงที่สมาธิลึกที่สุด เวลาอธิษฐานอะไร ก็เป็นบุญมหาศาล ยิ่งถ้านั่งสมาธิลึกมากๆ และปราศจากตัวตน คำอธิษฐานของเราช่วงนั้น ก็จะเป็นจริงได้ง่าย ถือว่าเป็นบุญมหาศาล ช่วงออกจากสมาธิ ก็ให้แผ่เมตตาให้ตนเอง แล้วก็สรรพสัตว์ด้วย วิธีที่ 6 การทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ หรือสภากาชาด เช่นการบริจาคเลือด ถือเป็นการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะการบริจาคเลือด นับว่าเป็นมหากุศลมากเกี่ยวกับการให้ชีวิต วิธีที่ 7 รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์จะทำให้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือสัตว์นรก ให้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เวรกรรมจะไม่ถาโถม ภัยอันตรายจะไม่ย่างกลาย เหล่าทวยเทพเทวดานางฟ้า จะปกป้องรักษาคุ้มครอง วิธีที่ 8 สร้างอุโบสถ หล่อพระ สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งหากสิ่งที่เราได้ทำไปแล้ว ยิ่งสถานที่นั้นได้สร้างประโยชน์อยู่เรื่อยๆ และพระประธานที่เราหล่อ มีการกราบไหว้ สวดมนต์ทุกวัน นั่นก็เท่ากับว่าเราได้ทำบุญอยู่ทุกวันเช่นกัน และวิธีที่ 9 ซื้อปลาจากตลาด คือต้องเป็นปลาที่กำลังรอการเชือด มาปล่อยที่คลองหรือแม่น้ำ ในเรื่องนี้ องค์ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ท่านได้เทศไว้ว่า การทำบุญแบบนี้ สามารถหนีอุปฆาตกรรมได้ เพราะเราได้ช่วยชีวิตปลาไว้ ไม่มีเหตุบังเอิญในพระพุทธศาสนา ทุกสิ่งล้วนเกิดจากกรรมทั้งสิ้น ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้วไซ จะสุขหรือทุกข์นั้น ต่างกันไปแค่ความคิดเท่านั้น และไม่มีใครรู้ว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่มีความเจริญทางปัญญาแล้ว ย่อมจะทำวินาทีที่เขายังคงมีอยู่นี้ให้ดีที่สุด โดยไม่เฝ้าเพ้อฝัน ถึงแต่อนาคตของวันถัดไป เพราะอนาคตคือนิยามของความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรการันตีได้ว่า วันพรุ่งนี้ของแต่ละคน จะเดินทางวนกลับมาเยือนในชีวิตของแต่ละคนอีกครั้ง เฉดเดียวกันกับวันวานไหม ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสทำบุญ สั่งสมวาสนาบารมีแก่ตัวเอง และทุกคนในครอบครัว ก็ทำไปตามกำลังที่พอจะทำได้ จะไปมีอคติใดๆในการทำบุญ และไม่ควรสงสัยในผลบุญ ว่าจะมามากจะมาน้อย เมื่อเจตนาเราดี จิตใจเราใสบริสุทธิ์ แม้เราจะทำบุญกับภิกษุที่ทุศีล ประพฤติปฏิบัติไม่ดีงามเหมาะสม แต่ผลแห่งบุญนั้นๆที่เราทำ ก็ยังคงเดิมไม่ได้ลดหายไปไหน น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ